ร้องให้มันอย่า ให้มันกูที่ ให้มันตกอากาศตำนองให้มันจัด ขอลองใหม่สักทีนะพี่ลองได้ดิฟังได้ก่อนนะ น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนหลัง ปีว่าน้ำแห้ง ให้กูแรงดีว่าน้ำท่วม พนานต่อปล่อยไปเด้อ ลองดูนะเออ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าคนเดี๋ยวกูอย่าเปลี่ยนว่าบ่เนี่ย เรามันมึงที่ได้ใจว่า อย่ามาปล่อยโปลกแล้วในบิงปีนี้ ก้าวเตี้ยจ้า พิงได้ตำเอิ้นเดียวแต่ เออ รองไปแล้วกันน้ำท่วม ถ้ามึงลองเป็นเต็มมาโบผมมาลองหรือแรงไม่เหลือลองเพลงตึงไม่ปลอว่าเปือนกัน ในพี่เต้งลองดูสิพี่ก็ลองได้ นาต นว่าดีกว่ากูเลย พี่ว่านักแกกูเลยจะดีกว่า นาตาปีนี้ตุบันเตบิเตกลานาตาเปเดนะกุบลกานาตาเตปะจะจะกู ร้องเพลงมันเตะปลายเด้อ ไอ้ไรมันติดกันได้เหตุ มันลองพลัว อย่าแก้ไปน้ำท่วม นอตัวไอ้ยาเก่ง อันปีอะไรอันอยากกัน มึงร้องได้ไหมเพลงอ๋อ กูเคยออกอัลบั้มแล้วพี่นุ้ยมีอัลบั้มเออไม่เจอไปได้ลังจากโลกใต้ ไม่ใช่อัลบั้มนั้น อัลบั้มเพลงเคยทำแล้วเคยทำแล้วเออเพลงไอ้ร้อยที่มึงดังแต่เล็กที่กูดังเออจมปงวงโลกรักแต่ไงเพลงไอ้ร้อยวะเพลงปาลีปาลอย ไอ้ร้อยก็ปาลีปาลอย แต่วิใกล้ก้อยมันก็ใกล้ปาลีกับปาลอยเนี่ย หมดลูกล้านกันเราหมด ในหลงรองเลยที่ปาลีปาลอย ฟังนะ ปาลีเป็นเปื่อนดีกับปาลอย บ้านอยู่น้อย บ้านโยตาลีน้อยปัดลุงเออ ตั้งปลอยปลี อยู่แก่อย่าตามแรง ไอ้ไรต่ำเต้าเลยมึงพี่น้องยามือปลีอ้าว บันโยโยตะเลน้อยตั้งปลอยปลี ปลีใกล้อ้อยชวนปลอย คนนี้ คนนี้เออแล้วกูว่าอะไรตีอ่ะ มึงอยากคิดไปก่อนแล้ว มาตาแต่กูไม่พูดนะลุงกันนึกหลายคน ไม่ใจยากคุยยากเปลือหอคุยทีเดียว สิ่งเดียวเหรอปลีไก่อ้อย ช่วยปลอยคนนี้ คอยช่วยเหลือปลี เพราะยังไม่มีอันตำ ลุงเจ้าเจ้าปลีไปหาอ้อย แค่มาชวนปลอย ไปเป็นเพื่อนประจำ ปลีหาอ้อย ให้ปลอย นั่งบนน้ำอ๋อ นั่งบนน้ำเออ แต่ใจไม่ลุงหาอ้อยกันเย็นกันแหละ ว่าลุงลุงอ๋อ นั่งบนน้ำ คมลงเห็นมีตัวดำไม่โรยตำปลือดี เรียกลุงไม่นั่งอยู่ใต้คนคอย ให้มาช่วยปะลอย มาเลยอ้อย ว่าเลยมีอ๋อ ลุงไม่ตาลอยคมเลนอ้อยปะลี ก้าวมาแก่กะยินมี รู้ว่ามีอันตราย ลุงไม่ เห็นมีเหลียวใจให้เพราะมันเป็น